บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอัปเดตวงเงินเข้านะครับ รอบใหม่งวดแรกวันที่หนึ่งเมษายนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าวงเงินในรอบใหม่ที่จะเข้าในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยมีอะไรกันบ้างซึ่งหลายท่านหลายคนก็ทราบกันแล้วแหละนะแต่ผมจะมาชี้แจงให้อีกรอบนึงเพื่อย้ำเตือนนะว่าวงเงินใดกดได้วงเงินใดกดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับวงเงินแรกเนี่ยส่วนแรกเนี่ยสามส่วนเนี่ยจะเข้าในวันที่หนึ่งนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นงวดแรกนะแล้วก็จะเข้าทุกวันที่หนึ่งในเดือนต่อๆไปนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์และยืนยันตัวตนภายในวันนี้นะภายในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งเมษายนก็คือวงเงินแรกสามร้อยบาทวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับกำหนดระยะเวลาใช้จ่ายเนี่ยก็คือท่านสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปรูดซื้อสินค้าในวงเงินสามร้อยบาทเนี่ยได้ตั้งแต่เวลาตีห้าไปจนถึงห้าทุ่มของทุกๆวันภายในเดือนเมษายนภายในวันที่สามสิบเมษายนวงเงินถ้าเหลือนะสำหรับวงเงินสามร้อยบาทนี้ถ้าเหลือไม่สามารถสะสมไปเดือนต่อไปได้ท่านต้องใช้ให้หมดภายในวันที่สามสิบเมษายนนะครับอันนี้สำหรับวงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับเงินจะเติมเข้ามาผ่านทางบัตรประจำตัวประชาชนนะย้ำนะท่านต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปที่ร้านค้าแล้วก็กรอกรหัสหกตัวนะครับเวลาเขารูดข้อมูลนะในบัตรของท่านท่านจะต้องกรอกรหัสหกตัวที่เป็นรหัสที่ท่านยืนยันตัวตนจากทางธนาคารนะครับถามว่าถ้าลืมรหัสไปแล้วรหัสหกตัวเนี่ยไม่รู้แล้วว่าเป็นรหัสอะไรแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าทางธนาคารเขาจัดทำให้เนี่ยเขาจะใส่เลขเนี่ยหลังบัตรนั่นแหละหกตัวเข้ามาให้นะสำหรับพี่น้องหลายคนนะเป็นอย่างนี้เยอะเลยนะว่าไม่รู้นะถามนายเอกรหัสเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งมาเลยเขาไม่ได้บอกเลยก็คือเขาดำเนินการให้ท่านนึกออกไหมตอนที่เราไปถ่ายรูปตอนที่เราไปยืนยันตัวตนน่ะเขาดำเนินการให้ท่านท่านไม่ได้ไปกดอะไรอ่ะมันก็ต้องมีในลักษณะนี้ด้วยนะต้องขอแจ้งนี้ก็คือเป็นเลขละหลังบัตรประจำตัวประชาชนหกตัวนะเลขบัตรประชาชน หกตัวท้ายนะเป็นรหัสที่เอาไว้ใช้ในการรูดซื้อสินค้านะครับแต่ถ้านอกเหนือจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ทำให้ ท่านกรอกกันเองเนี่ยนะรหัสหกตัวเนี่ยท่านจะต้องจำกันเอาเองแต่ถ้าจำกันไม่ได้จริงๆนะรูดซื้อสินค้าวันที่หนึ่งรูดไม่ได้นะเลขไอ้หกตัวเนี่ยลืมไปแล้วนะ จะต้องไปดำเนินการนะสอบถามที่ทางธนาคารกรุงไทยนะออมสินธกสก็ได้นะครับให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คให้ว่ารหัสเนี่ยมันคือรหัสอะไรนะนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องขอแจ้งมานะครับในวงเงินแรกนะครับวงเงินที่สองก็จะเป็นในเรื่องของส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มก็ใช้ได้ในช่วงตีห้าของทุกวันไปจนถึงห้าทุ่มของทุกวันเช่นกันวงเงินนี้หนึ่งร้อยบาทนะเป็นส่วนลดต่อสามเดือนนะไม่สามารถสะสมได้นะครับเมื่อครบกำหนดก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเมื่อถึงเดือนมิถุนาท่านไม่ได้ใช้ค่าแก๊สตรงนี้เงินตรงนี้จะถูกดึงกลับเพราะว่าหลายคนหลายท่านนะ แจ้งมานะครับว่าไม่สามารถหาร้านแก๊สที่รับวงเงินนี้ได้เลยนะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอแนะนำไปแล้วว่า วิธีการค้นหานะครับเป็นอย่างไรนะค้นหาร้านที่รับนะนะครับไปย้อนดูนะครับในภายในช่องนายเอกได้เลยนะครับว่าวิธีการค้นหาร้านแก๊สที่รับนะแต่ส่วนใหญ่บอกเลยว่าจะอยู่ในตัวจังหวัดนะถ้าใครที่อยู่ตามตัวหมู่บ้านนะอยู่ตามตัวอำเภอบางอำเภอมีแค่หนึ่งร้านเท่านั้นที่รับนะเพราะฉะนั้น ถ้ามีเพื่อนๆนะก็ฝากแจ้งกันไว้ได้นะครับว่าร้าน ในเอาเขตอำเภอเนี้ยนะร้านไหนรับนะครับในส่วนลดของค่าแก๊สหุงต้มนะครับ วงเงินนี้ก็ไม่สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับและถ้าถึงเดือนมิถุนายนแล้วท่านไม่ใช้นะจะถูกดึงกลับนะกรมบัญชีกลางนะครับวงเงินถัดไปเข้าวันที่หนึ่งเช่นกันก็คือในเรื่องของค่าเดินทางนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถขสมกรถบขสรถไฟนะครับรถไฟฟ้านะครับขนส่งขสมกนะครับบขสรถร่วมต่างๆรถรับจ้างรถสองแถวเรือโดยสารสาธารณะนะครับตรงนี้ต้องบอกกับพี่น้องเลยว่าวงเงินนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับเดินทางรวมทุกประเภททั้งแปดประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ตามตัวกรุงเทพมหานครผมไม่ห่วงนะจะไปห่วงในตัวอำเภอตัวจังหวัดตัวหมู่บ้านต่างๆว่าเวลาเราอยากจะใช้หรือเราอยากจะเดินทางในวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ต่อเดือนเนี่ยบางทีหานะ คนที่จะรับบริการในตรงส่วนนี้นะในตามต่างจังหวัดเนี่ยน้อยนะน้อยถ้าไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดเนาะนะครับก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับว่าวงเงินตรงส่วนนี้นะก็ไม่สามารถสะสมได้เช่นกันไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ได้ใช้นะทางโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะดึงกลับเข้าไปกรมบัญชีกลางส่งต่อให้กระทรวงการคลังเพื่อนำไปเป็นเงินกองกลางนะเดี๋ยวอาจจะมีการเติมเงินในช่วงเงินพิเศษต่างๆก็ดึงจากงบประมาณตรงนี้ไปด้วยได้เช่นกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ ที่ผมตามข่าวมาให้นะทั้งสามส่วนนะไม่ว่าจะเป็นวงเงินซื้อสินค้าค่าก๊าซหุงต้มค่าเดินทางบางคนใช้ไม่หมดนะในส่วนของค่าก๊าซกับค่าเดินทางเนี่ยบางคนไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะ บางทีเราหาที่ใช้ไม่ได้นั่นเองหรือนะ ป่วยอยู่บ้านติดเตียงอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุอยู่แล้วไม่ได้เดินทางเลยตรงส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นอ่ะสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขามีให้ถ้าไม่ได้ใช้เขาก็จะดึงเงินกลับเข้าไปสู่กองกลางนั่นเองไม่มีปัญหานะครับทีนี้ต้องแจ้งกับพี่น้องนะที่ได้สิทธิ์เดิมอยู่และไม่ได้รับสิทธิ์ต่อนะท่านยังจะสามารถใช้วงเงินเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งสามวงเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าค่าก๊าซค่าเดินทางเนี่ยของเดือนมีนาคมนะของเดือนมีนาคมท่านยังสามารถใช้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมในระยะเวลาภายในสี่ทุ่มนะของวันที่สามสิบเอ็ดนะแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เก่าอยู่นะเป็นผู้ที่ได้รับบัตรเก่าแล้วได้สิทธิ์ด้วยนะวงเงินตรงนี้นะถ้าท่านเนี่ยนำไปใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับแล้วมันใช้ไม่หมดมันเหลือ เดี๋ยวเขาจะเติมกลับเข้ามาให้ในพร้อมเพย์นะสำหรับคนเก่าที่ได้รับสิทธิ์ใหม่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเติมกลับเข้ามาให้ในพร้อมเพย์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสามวงเงินนี้เข้าวันที่หนึ่งและ การใช้ก็คือนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้กับร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเองนะครับไม่สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้นะครับต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะครับนะวงเงินถัดไปนะครับก็จะมีสวัสดิการช่วยเหลืออีกสามส่วนนะครับก็คือในเรื่องของการบรรเทาค่าไฟและก็การช่วยบรรเทาค่าน้ำประปานะครับค่าไฟกับค่าน้ำเนี่ยเกณฑ์เขามีอยู่ว่า ถ้าท่านใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทถึงจะได้รับส่วนลดในตรงนี้สำหรับในเรื่องของค่าไฟถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จ่ายเองทั้งหมดค่าน้ำประปาก็เช่นกันถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านต้องจ่ายเองทั้งหมดนะเน้นย้ำนะจ่ายเองทั้งหมดนะจ่ายเองทั้งหมดเขาจะไม่ช่วยสักบาทถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาททั้งค่าไฟและค่าน้ำแต่ถ้าค่าไฟฟ้าท่านใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าไฟฟ้าท่านไม่ต้องจ่ายสักบาทอย่างเช่นยกตัวอย่างค่าไฟเดือนนี้สมมุติบินมานะในเดือนเมษายนนะครับบินในเดือนเมษายนถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ในเรื่องของการบรรเทาค่าไฟฟ้านะครับและท่านจะต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะภายในวันที่แปดเมษายนนะครับย้ำเตือนนะครับลงทะเบียนเนี่ยลงได้ตลอดนะตอนนี้ก็ยังสามารถลงได้อยู่นะครับไปจนถึงวันที่แปดเมษายนนะและท่านจะได้ใช้สิทธิ์ในบิลของรอบเดือนเมษายนนะครับเมื่อบิลมาอย่างเช่นยกตัวอย่างบิลมาสองร้อยห้าสิบบาทนะค่าไฟของท่านนะเข้าเกณฑ์เนาะนะเข้าเกณฑ์ปุ๊บในบิลเขาจะเขียนมาเลยว่าได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือบรรเทาค่าไฟนะไม่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้าบิลนะเรียกเก็บมาศูนย์บาทนั่นเองนะถ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นสามร้อยห้าสิบบาทถ้าค่าไฟสามร้อยห้าสิบบาทท่านต้องจ่ายเองทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับในส่วนของค่าน้ำประปานะใช้ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทถ้าเกินหนึ่งร้อยบาทท่านต้องจ่ายเองนั่นหมายความว่าทางภาครัฐจะช่วย support ในเรื่องของค่าน้ำประปาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับใครที่ใช้เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทอย่างเช่นค่าน้ำประปามาในเดือนเมษายนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่านจะต้องจ่ายเองแปดสิบบาทในวงเงินที่ท่านจ่ายไปเองแปดสิบบาทก็เป็นเงินที่ท่านจะต้องเสียแล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่สามารถมาทบมาย้อนหรือไม่สามารถช่วยเหลือได้เพิ่มเติมแล้วทางการประปาหรือทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเขา support แค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเกินเท่าไหร่ก็จ่ายเองนะนะครับทีนี้ในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับค่าน้ำประปาก็หมดเขตไปแล้วเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับเป็นวันสุดท้ายในการลงทะเบียนค่าน้ำประปาถ้าใครที่รับชมรับฟังผมอยู่วันนี้คือวันที่ สิบหก นะเขาปิดไปแล้วในเรื่องของการลงทะเบียนค่าน้ำประปาที่ท่านจะได้ใช้เนี่ยนะในบิลรอบเมษายนนะถ้าท่านลงทะเบียนวันนี้มันก็ยังลงทะเบียนได้อยู่แต่บิล ในเดือนเมษายนท่านจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในตรงส่วนนี้นั่นเองนะลงทะเบียนวันนี้ลงทะเบียนพรุ่งนี้นะ คือลงทะเบียนหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม จะไปได้ใช้สิทธิ์นะบิลของรอบเดือนพฤษภาคมนั่นเองในรอบเดือนอ่าเมษายนไม่ทันเพราะว่าค่าน้ำประปาจะมาก่อนค่าไฟนะครับเขาก็เลยให้ลงทะเบียนก่อนแล้วนะให้หมดเขตนะตัดรอบเนี่ยคือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนหลังจากนี้ใครลง นะมันจะตัดรอบทุกวันที่ ยี่สิบห้า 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 ของเดือนไปเรื่อยๆนะครับลงเดือนนี้ได้สิทธิ์เดือนหน้านะครับค่าไฟฟ้าก็เช่นกันจะตัดรอบในการลงทะเบียนทุกวันที่แปดวันที่แปดวันที่แปดนะหลังวันที่แปดเมษายนไปลงทะเบียนค่าไฟท่านก็จะได้รับสิทธิ์นู่นนะ เดือนพฤษภานั่นเองนะจะตัดรอบไปทุกวันที่แปดทุกวันที่แปดวันที่แปดนะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนค่าไฟฟ้านะครับวงเงินสุดท้ายนะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในงวดนี้งวดปีลงทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้จ่ายกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือในเรื่องของวงเงินเพิ่มเติมให้กับผู้พิการ สองร้อย บาท ตรงส่วนนี้ สองร้อย บาทตรงนี้ต่อเดือนเนี่ยสามารถกดถอนเป็นเงินสดได้ แต่เวลาจะไปถอนเวลาจะไปใช้นะ เงินนั้นน่ะจะเข้าไปในบัญชีของท่าน ในบัญชีอะไร ก็คือบัญชีที่ผู้พิการเนี่ยผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะ อย่างเช่น นะ ตัวผมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะ ผูกเอาไว้กับธนาคารธกสนะ ไม่รู้แหละบัญชีอะไร บัญชีเกษตรกรบัญชีอะไร ผูกเอาไว้กับทางธนาคารธกส เงินจะวิ่งไปเข้าในบัญชีนั้นนะ ย้ำนะ ไม่ได้เข้าในบัตรประจำตัวประชาชนนะ จะวิ่งเข้าไปในบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์เอาไว้ ใคร ผูกพร้อมเพย์กับกรุงไทย เงินก็วิ่งเข้าไปในบัญชีกรุงไทย ใครผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารออมสิน เงินก็วิ่งเข้าไปบัญชีออมสินที่ท่านผูกเอาไว้นะ หรือใครใช้กรุงเทพ ใครใช้ไทยพาณิชย์ ก็สุดแล้วแต่ท่านเลยนะครับ อันนี้ก็แจ้งเตือนมาว่าวงเงิน สองร้อย บาทเนี่ยเป็นวงเงินเดียวเท่านั้นที่สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้สำหรับวงเงินในรอบเดือนเมษายนนะครับ และในรอบเดือนเมษายนคนทั่วไปปกติเลยจะได้รับเงินเข้าแค่วันที่ หนึ่ง เมษายนเท่านั้น และจะไม่มีการเติมเพิ่มให้แล้วนะครับสำหรับในเดือนเมษายน ถ้ามีเงินพิเศษเติมเพิ่มให้เมื่อใดเดี๋ยวนายเอกจะมาแจ้งให้ทราบทันที และวงเงินนั้นถ้ามีการเติมพิเศษให้เขาจะเติมเข้าไปให้ผ่านทางพร้อมเพย์ ถ้าใคร ยังไม่มีบัญชีใครที่ยังไม่มีพร้อมเพย์ก็ให้ดำเนินการเตรียมพร้อมเอาไว้ไม่มีปัญหาหรือถ้าใครณวันที่หนึ่งนะณวันที่หนึ่งเมษายน ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือยังไม่มีบัญชี ก็ไม่เป็นไรท่านสามารถใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประจำตัวประชาชนได้อยู่แล้วนะครับเดือนนี้ไม่มีการเติมเงินอะไรพิเศษให้เข้าทางพร้อมเพย์นะครับแต่ถ้าณรอบเดือนหน้าหรือรอบเดือนถัดๆไปจะมีการเติมให้เขาก็จะเติมเข้าให้ผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านเข้าทางพร้อมเพย์นั่นเองนะครับทีนี้นะสำหรับบัตรเก่ายังจะสามารถใช้งานได้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดและถ้าวงเงินคงค้างต่างๆนะ วงเงินคงค้างต่างๆนะ สิทธิ์เนี่ยมันจะสิ้นสุดเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดสำหรับบัตรเก่านะเดือนเมษายนไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเข้าไปในบัตรเก่าแล้วนะแจ้งตรงนี้แต่ถ้ามันมีเงินค้างอยู่ นะ ในระบบ e-money มันจะมีค้างอยู่นะ ท่านจะต้องรีบใช้ภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนถ้าท่านไม่ใช้เดี๋ยวจะถูกตัดสิทธิ์ไปนั่นเองสำหรับคนเก่านะ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ต่อนะแต่ถ้าเป็นคนเก่า ที่ได้รับสิทธิ์นี้ต่อด้วยในเดือนเมษา เดี๋ยวถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ถ้าลืมใช้บางทีเหลือห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทเดี๋ยวเขาจะตัดเงินน่ะนะที่อยู่ในบัตรเก่าเนี่ยเข้ามาในพร้อมเพย์ของท่านเองนะครับแต่สำหรับคนเก่า ที่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้รับสิทธิ์ต่อเขาจะดึงเงินที่ค้างอยู่ในบัตรเก่าเนี่ยเข้าไปในกรมบัญชีกลางเป็นเงินกองกลางเพื่อนำมาบริหารและใช้งานต่อนะครับใน เรื่องของอ่าสิทธิประโยชน์นะครับของพี่น้องที่ ได้รับสิทธิ์ใหม่กันในตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะจบไลฟ์นี้นะครับก็เดี๋ยว อ่านคอมเมนต์กับทางพี่น้องก่อนนะครับพี่บ๊อบบอกว่ายังไม่รู้ข่าวสารจากการเลือกตั้งอะไรเลย นะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้านนะครับเดี๋ยวเขาก็จะส่งเอกสารมาด้วยนะว่าในบ้านท่านมีคนที่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดกี่คนนะ พี่สมบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงคะแนนให้พรรคไหนนะครับ ที่ชื่นชอบนะก็คอยดูอยู่ว่าพรรคไหนพูดจริงทำได้จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะมานำเสนอในเรื่องของนโยบายนะครับว่า นโยบายใดที่ตรงใจกับท่านนโยบายใดที่ตรงใจกับผมนะเดี๋ยวผมจะมามานำเสนอให้ทุกพรรคการเมืองเลยนะพรุ่งนี้นะคอยติดตามชมนะแล้วจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับบำนาญประชาชนด้วยนะที่ว่าทุกพรรคนะมีการแจ้งมาเลยในเรื่องของบำนาญประชาชนนะก็จะมาเน้นย้ำให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีพี่อิทธิพลด้วยนะลงค่าไฟรอการยืนยันอ๋อต้องรอระบบอัปเดตนะครับเดี๋ยวระบบมันจะอัปเดตฐานข้อมูลในทุกๆวันเลยนะครับเดี๋ยวพี่อิทธิพลลองรอในวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะถ้าได้ไม่ได้ยังไงนะก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับ พี่บ๊อบบอกว่านายเอกค้าเรื่องไฟฟ้านะ จากทางบัตรนะเริ่มใช้เดือนไหนก็คือถ้าลงทะเบียนนะเรียบร้อยนะ ภายในวันที่แปดเมษายนก็จะสามารถใช้ในรอบบิลเดือนเมษายนได้เลยเพราะว่าค่าไฟ จะมายิงนะมิเตอร์เนี่ยประมาณวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะก็ยังได้ทันนะได้สิทธิ์ทันนะครับ พี่อานนท์บอกว่าคุณเอกถ้าร้านแก๊สเข้าร่วมโครงการแต่ไม่ได้เครื่องสแกนใช้แอปเป่าตังได้ไหมนะร้านค้าใช้แอปถุงเงินนะครับในการสแกน คิว อาร์ Code จากบัตรประจำตัวประชาชนนะครับใช้แอปถุงเงินนะพี่อานนท์นะ ถ้าไม่ใช้เครื่องให้ใช้แอปนะครับพี่สงบอกว่าผมเชื่อนะว่าไม่มีใคร ใช้วงเงินครบหมดทุกคนใช่นะครับ ไม่มีใครใช้หมดหรอกนะ <laughs> บางทีใช้เดินทางเนี่ยเดินทางก็ไม่ใช้หมดถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ นะวงเงินค่าไฟนะน่าจะตั้งไว้ที่พันหนึ่งนะรองรับนะให้ใช้ได้ทั่วถึงนะ นะครับก็คาดว่าหลายคนน่าจะเกินสามร้อยสิบห้าบาทสำหรับรอบบิลเดือนเมษายนนะครับเปิดกันทั้งวันเลยนะพัดลมพัดลมนะไฟต่างๆนะมันร้อนจริงๆนะนะครับทุกท่านนะเมื่อวานเนี่ยนะ สี่สิบเอ็ดองศานะครับร้อนสุดๆเลยนะสำหรับใน ที่ จังหวัดที่ร้อนที่สุดเนี่ยนะครับ พี่วันชุชุลีนะครับสวัสดีนะครับพี่เลสนะครับมาแล้วนะลงทะเบียนค่าไฟขึ้นรอการยืนยันหลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวรออัปเดตนะเพราะว่าในเรื่องของค่าไฟมันยังมีระยะเวลานะสำหรับพี่เลสนะแล้วก็อีพี่อิทธิพลนะมันยังมีระยะเวลาไปจนถึงวันที่แปดเมษายนนะครับบางทีมันอัปเดตช้านะจริงๆเลยอัปเดตช้าเดี๋ยวก็ต้องรอแต่ว่าการลงทะเบียนของพี่อานนท์กับพี่เลสเนี่ยคือลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว รอเพียงแค่เขายืนยันให้ว่าให้มันเป็นสีเขียวคือตอนนี้เราอยู่สีเหลืองอยู่ใช่ไหมล่ะอ่านั่นแหละก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ พี่รังสีบอกว่าค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเกินนะอ๋อใช้ไฟชุมชนนะครับ เกินก็ไม่ได้สิทธิ์นะนะครับก็เป็นลักษณะเช่นนี้แหละนะเพราะว่าเขากำหนดเกณฑ์มาแล้วอะนะเขากำหนดเกณฑ์มาสามร้อยสิบห้าบาทนะนะครับผมบอกเลยว่าสามร้อยสิบห้าบาทคือแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ใช้น้อยมากอะนะนะครับสำหรับค่าไฟแต่ค่าน้ำนะโอเคนะค่าน้ำโอเคเพราะว่าถ้าใช้สามร้อยสิบห้าบาทสำหรับในเรื่องของค่าน้ำถือว่า ใช้กันเยอะนะอยู่กันหลายคนนะถึงจะไปถึงนะสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยค่าน้ำบ้านผมเนี่ย ใช้กันคนสองคนเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะเราก็จ่ายเพิ่มไปอีกนิดหน่อยมันก็โอเคสำหรับในเรื่องของค่าน้ำนะนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปงานบุญต่อนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์สดใสนะขอให้ทุกท่านนะดำเนินชีวิตนะแบบราบรื่นนะครับแล้วก็ไม่ติดขัดใดๆนะครับคิดสิ่งหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความปรารถนานะครับดำเนินการสิ่งใดในวันนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมขออวยพรให้กับทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับดำเนินการใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขในวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ